พอลล่า เทเลอร์ลุ้นรักครั้งใหม่พระเอกม่ายลูกสอง ควงพ่อม่ายลูกสองย่องกินข้าว ย้ายกลับไทยควงพ่อม่ายลูกสองย่องกินข้าว โสดแล้วเนื้อหอม หย่อนภาพหวานลุ้นรักครั้งใหม่พระเอกดัง เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของวงการเมื่อพอลล่า เทเลอร์ รักแรกและนางเอกในฝันของใครหลายๆคนออกมาประกาศว่า เธอได้ยุติสถานะกับสามีเอ็ดเวิร์ด บัตเทอรี่ หนุ่มลูกครึ่งฮ่องกงอังกฤษ หลังจากที่แต่งงานกันเมื่อปี 2553 และมีทายาทชายหญิงด้วยกันถึง 3 คน ซึ่งสร้างชื่อเสียงฮือฮาสนั่นวงการพอสมควร โดยในตอนนั้นทางด้านของพอลล่า เทเลอร์ได้โพสต์ข้อความลง ระบุว่าวันนี้พอลล่าอยากจะบอกทุกคนว่าเอ็ดกับพอลล่าไม่ได้อยู่ในสถานะของสามีภรรยามาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ความรักในความเป็นเพื่อน และความเป็นพ่อแม่ของเด็กๆนั้นยังคงอยู่ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราเสมอค่ะ และต่อมาในกลุ่มเพื่อนรักแก๊งนางฟ้าอย่างนานา ไรบีนาได้เปิดใจผ่านวันบันเทิงหลังจากที่พอล่ากลับมาโสดอีกครั้งว่า ก็คุยกันเรื่อยๆอยู่แล้ว คุยกันเรื่อยๆตามที่พอล่าได้ลงไป ก็เป็นสถานะแบบนั้น ตามที่พอล่าได้เขียนชี้แจงเอาไว้ค่ะ เราก็ให้กำลังใจกันอยู่แล้ว เพราะจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาสักพักใหญ่พอสมควรแล้วเหมือนกัน เราก็คิดว่าเพื่อนทำหน้าที่ที่ดีที่สุดก็คือให้กำลังใจซึ่งกันและกันในทุกช่วงเวลาอยู่แล้วค่ะ พวกเราทั้งกลุ่มก็คุยกันแล้ว แล้วก็รับทราบเรื่องแล้ว ก็เหมือนแบบให้กำลังใจกัน มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน คิดว่าสิ่งแบบนี้กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ นานาก็เข้าใจทุกๆครอบครัว นานาคิดว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วก็เคารพในการตัดสินใจของทั้งคู่ค่ะ มันคือสิ่งที่เราทำได้ฝากเป็นกำลังใจให้พอลล่าแล้วก็ครอบครัว ทั้งครอบครัวเลยนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แล้วก็มีผลต่อเด็กๆด้วยนะคะ ก็อยากจะให้มันเป็นไปตามที่พอลล่าพูดไว้ และหลังจากที่เธอไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศนานหลายปี ตอนนี้ก็กลับมาที่เมืองไทยพบปะเพื่อนๆ ล่าสุดวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พอลล่า เทเลอร์ได้โพสต์ภาพคู่กับปีเตอร์คอป โดยทั้งคู่นัดเจอกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิเชียร์ค่ะ พี่ก้องกับขวัญใจรักทั้งคู่เลย เชียร์ให้มีละครหรือคบกันจริงๆก็ดีค่ะ